เชื่อหวยเรียงฮะ
ก็ต้องเชื่อน้องยาย่าไอ้เรื่องสุดแสบเขาละค่ะ เพราะงานนี้ผู้จัดพี่แหม่มทิติมา tag team กับพี่หนุ่มกฤษผู้กำกับ จัดเต็มจัดหนักเอาใจแฟนๆ ช่อง สาม กับละคร comedy มีสาระ ดาวเรืองเวอร์ชัน สองพันสิบสอง จับนางเอกสุดฮอตน้องยาย่าอุรัสยา มาเพิ่มความก๋ากั่นแสบซ่าจอมซน เป็น double ยิ่งกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมา เพื่อปะทะกับเจ้าชายภูธรพระเอกปอทฤษฎี ในบทประหลัดหนุ่มไฟแรงที่ต้องพลิกสารพัดตำรา เพื่อแก้ไขปัญหาสุดวุ่นของหมู่บ้าน แล้วยังต้องรับมือกับอิทธิพลและวีรกรรมผิดทุกรูปแบบของไอ้เรื่องจอมซ่าอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หนูได้เอาคืนสักที พี่ปอบอกหนูว่าเป็นเรื่องแรกที่ผู้หญิงจะแบบปกติผู้ชายจะกระทำผู้หญิงใช่ไหมคะเรื่องนี้ผู้หญิงได้ทำผู้ชายบ้าง
อือหือ อืมรู้รู้สึกมีความสุขมาก
อ่าฮะ <laughs>
ลองดูนะครับความซาดิสของยาย่านะครับกับเรื่องดาวเรือง
และที่แฟนๆ ต้องอึ้งไม่น่าเชื่อว่าจะทำไปได้ก็ไอวันจิโกใหญ่ประจำหมู่บ้านกับม่านใหม่ของหมอก้องสรวิทย์แค่แฟชั่นเสื้อผ้าและลีลากวนโอ้ยก็ทำให้คนรอบข้าง หาขำกลิ้งกันได้ตั้งแต่วันบวงสรวง รวมทั้งพลพรรคนักแสดงตัวจี๊ดที่ตบเท้ามาให้แฟนๆ ได้หากันท้องแข็งทั้งเอมณีรัตน์สาวพิต้า เดี่ยวสุริยนต์หนุ่มสันติสุขแหม่มจินตรา เออนันต์ต้นจักริดท็อปดารณีนุชชมพู่ก่อนบ่าย และแจ็คแฟนฉันและตัวพ่อตัวแม่อีกเป็นกระตักเลยค่ะ
เป็นนักเลงหัวไม้ประจำหมู่บ้าน ไปที่ไหนก็มีแต่คนเขาสรรเสริญนะครับ บทสนุกมาก ในขณะเดียวกันก็ยากมาก โอเค เจอเสื้อผ้าแบบนี้ไม่เคยใส่ไม่เคยอะไรในชีวิตจริงก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้เราเป็นไอวันได้ง่ายขึ้นครับ
หมอกล้อง ยังยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าฉากด้วยกัน แต่ทุกคนก็รู้ว่าหมอกล้องเป็นคนที่ฮามาก
นะ
อือหือ
ก็เตรียมตัวรับมือกับเขาดีๆนะครับ
อือหือ
เพราะว่าเขาจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของยาย่านะฮะ
อืม
เราเราว่าเราบ้าแล้ว เอ๋มณีรัตน์ก็บ้าเหมือนกันที่มาตกหลุมรักไอ้วันได้นะครับ
จริง ๆ ก็สูสีกันนะ ด้วยเสื้อผ้าด้วยลุคแล้วเนี่ย เห็นหมอกล้องอย่างนั้นหนูก็ไม่แพ้นะเพราะชอบแบบว่าเอ้ยเขาทำอะไรก็อยากจะทำด้วยตามติดเขาตลอดไม่ว่าเขาจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
พลาดอีกแล้วอ่ะคือตอนเลือกเนี่ยก็ไม่ได้เอาชื่อมารวมกันดูพอเสร็จวันนี้เพิ่งเห็นตกใจมากตัวพ่อตัวแม่หมดเลยตัวยาย่าเฮี้ยวสนน่ารักมากขอยืนยันพี่ปอก็เครียดนะคะเครียดว่าต้องมาเล่นกับน้องยาย่าอะไรเงี้ยแต่พี่ปอก็เตรียมตัวมาดีค่ะพี่ปอก็ลดความอ้วนทำตัวเองให้หล่อให้สดใสขอบคุณพี่ปอมากขอทั้งเรื่องนะคะพี่ปอ <laughs> หมอกล้องเขามีแววค่ะเขามีแววเพราะว่าตัวจริงเขาเขาเป็นคนทะเลนทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าล้นล้นน่ารักดีในตัวจริงของเขาก็เลยคิดว่า ต้องคนนี้เท่านั้น การเล่าเรื่องกันอะไรมากกว่าที่จะ สมัยใหม่ขึ้น แล้วก็สอดแทรกสาระเข้าไป ตัวละครหนาแน่น แล้วก็แบบว่ารับรองว่าเจ้มจนมาก
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ ดาวเรืองเวอร์ชันสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะเป็นละครที่มีนักแสดงมีฝีมือเยอะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นละครที่ครบทุกรสมีแอบมีอะไรที่สอนท่านผู้ชมได้ด้วยก็ฝากด้วยนะคะติดตามชมบรรยากาศของเราได้นะคะ
ชมบรรยากาศของเรา
ทางสีสันบันเทิงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ ดาวเรือง